วันนี้เดี๋ยวผมพาไปที่จังหวัดนครสวรรค์กันครับก่อนกับการปรับเปลี่ยนพิจารณาปิดโรงพยาบาลสนามครับเพื่อปรับเปลี่ยนเป็น Community Isolation ล่ะครับ บรรยากาศที่จังหวัดนครสวรรค์ครับคุณชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับและกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์เองก็มีการพิจารณาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในที่ประชุมเองนะครับมีการรายงานสถานการณ์ดังนี้ครับอย่างแรกก็คือการบริหารจัดการวัคซีนซึ่งในขณะนี้เองวาระเร่งด่วนของชาติก็คือการฉีดวัคซีนเข็ม 3สำหรับผู้ที่ฉีด
ค่ะ
2 เข็มไปแล้วนะครับ
อืม
ข้อมูลโรงพยาบาลสนามและรายงานข้อมูลหมู่บ้านสีฟ้ามีการดำเนินการจัดตั้งปรับปรุงโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยหรือว่า Community Isolation เนี่ยนะครับให้มีความพร้อมในการรับการแพร่ระบาดระลอกนี้พร้อมกับพิจารณาแผนการเผชิญเหตุที่สำคัญสุดคือร้านอาหารจังหวัดนครสวรรค์ที่บอกว่าในเรื่องของร้านอาหารที่งดดื่มแอลกอฮอล์ตอนนี้ก็คือ 100% นะครับพร้อมกับ
ค่ะ
พิจารณาปิดโรงพยาบาลสนามแบดมินตัน 600 ที่นั่งที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์เพื่อปรับเปลี่ยนเป็น Community Isolation จำนวน 102 เตียงรับผู้ป่วยโควิด -19 เพศชายแล้วครับ
โดยจังหวัดนครสวรรค์เองได้มีการออกประกาศห้ามดื่มและจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ภายในร้านจำหน่ายอาหารนะคะหรือว่าเครื่องดื่มมีผลทันทีสืบเนื่องจากเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยแพร่กระจายได้รวดเร็วแล้วก็มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะแล้วก็ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดนครสวรรค์ได้ประกาศให้ร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะที่ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานนครสวรรค์แคร์แล้วก็ร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มที่ยังไม่ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานนครสวรรค์แคร์เนี่ยห้ามมิให้มีการบริโภคแล้วก็จำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ภายในบริเวณร้านโดยห้ามจัดให้มีการแสดงดนตรีหรือการแสดงอื่นๆในบริเวณร้านด้วยนะคะทั้งนี้ทางร้านเองก็ได้มีการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถเปิดให้บริการได้เป็นปกตินะคะส่วนในส่วนของร้านอาหารเนี่ยเขาบอกว่าให้เปิดได้เวลาไม่เกิน 23 นาฬิกาของแต่ละวันแล้วก็ต้องปฏิบัติตามแนวทางในการ ป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยสำคัญเป็นอย่างมากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าการที่เราจะเปิดร้านอาหารหรือจะทำกิจกรรมใดๆเนี่ยการป้องกันมาตรการของป้องกันไวรัสโควิด -19 ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าตรงจุดนี้จะสามารถที่จะป้องกันในเบื้องต้นได้เป็นอย่างดีนะคะ
เดี๋ยวประเด็น